ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มันจะมีอะไรเลยเออมันไม่มีอะไรอ่ะเอ้า อุ้ย เชี่ยติมไม่เชื่อน้องมึงได้ไงวะ ไม่เชื่อเลือดสาดเลย อุ้ย ทุกคนคือตอนนี้แม่งหำขาดเว้ย เนี่ยหำไหมเนี่ย คือโอ้แม่งไอตรงที่มันต่อ สาวผีคือตรงที่มันต่อกันอะแบบมันขาดหมดเลยเว้ย แม่งเอ้ยสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกๆท่านนะครับโอเคอย่าไปพูดมากทำเพลงกันเลยนะครับมันเจ็บคอเราไปเริ่มกันเลยนะ ตอนที่แล้วเนี่ยผม stream ไว้นะทุกคน ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะอุ้ย เราอยู่กับตัวอะไรว่าไททันหรือว่านะ อุ้ยเชี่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 ย fuck shit fucking shit ไททันตัวไม่โคตรใหญ่เลย วิ่งวิ่งวิ่งสิ อุ้ยจ้าเอ๋ อุ้ยน่ารักเชียว ไปแล้วไปแล้ววิ่งสิ อุ้ยเหี้ย โอ้จะไม่เห็นกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะน่ะ
Yeah, boy.
ผมไม่เห็นข้าอุ้ยชี อุ้ยอย่าตบนะ อุ้ยอุ้ย โอ้ชีต โหเสียงแม่งเหมือนเสือเลยแบบฮ่า กูไปละอุ้ยชีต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 มันมีลำแสง วิ่งวิ่งสิเอ๋ ชิดชิด ชิดหนทางยาวไกลทุยหนทางอียาวไกล เดี๋ยวต้องรอ ให้ลำแสงไปก่อนอุ้ยมันลำแสงมา ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยชิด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  อุ้ย ชิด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 ใครปิดให้กูวะเนี่ย เหมือนกับประตูเซเว่น อุ้ยแม่ง มา จีจี ฮัลโหล กูเซียนนะ สถานีตำรวจภูธรพิทักษ์สันติราษฎร์ แน่เอาทางตันชิบหายละ ไปทางไหนวะ โอ้นั่นไงประตูหรือเปล่าวะ ลูกมาผิดทางวะ น่าจะไม่ผิดทางหรอกเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ไง ละแสงไปปุ๊บมึงวิ่งเลยนะวิ่งเอ๊ะ ฮ่า รอดได้ไงวะกู อุ้ยเหี้ย อุ้ยชิดอุ้ยชิดอุ้ยชิดอู้ อุ้ยชิด อุ้ยชิดอย่านะ กูตายนะอุ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้วะ เออกูลืมไปว่ามี อุ้ยชิด เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ็นเจนเอ็นเจน อีเจน หรือเปล่าวะ อะไรเนี่ย เปรตสัมภเวสีผู้หิวโหย อะไรเนี่ยนำอาหารไปวางอ๋อ เอาธูปไปปักด้วย3จุดธูป อันเสร็จสิ้น โอเควะ น่าสงสารอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหคิดว่าประตูเซเว่น อุ้ยเจน อีเจนต้องทำอะไรวะ
เจน
เอา
เจนนี่ผมเอง
เจนนี่ผมเองอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย อีเจน เอามึงตบเจนกูเลยเหรอ เอากูยืนดูเฉยเลยเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มึงทำอะไรอะ เอาชิบหายแล้วประตู อุ้ยชีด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 กูไม่เกี่ยวอุ้ย อีเจนคนเดียวเลยนะทำให้กูต้องตาย มันล็อกว่ะ เอากูจะไปทางไหนต่อวะเนี่ย อุ้ยชีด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  ของเส้นไหว้น่าจะหมดปิดประตูก่อน กูต้องไปทางไหนวะ เข้าใจเลยอะไปทางไหนต่อวะเชี่ย โอ้นั่นไงประตู แต่กูเข้าไม่ได้ แล้วกูต้องไปทางไหนวะ มันเห็นกูอุ้ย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 มันเห็นกู <gasps> อุ๊ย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 อย่านะอย่านะ เราเป็นเพื่อนกันอุ๊ยเป็นเพื่อนเชี่ยเลย เนี่ยมือเชี่ยนี่มัน บังไว้เนี่ยมึงจะบังไว้ทำไมวะ ออกสิ มือ ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเล็บยาวเลย โอ้นี่ไงซาลาเปา แสดงว่า โอ้อย่านะกูได้ซาลาเปาเลยนะ โอเคเราได้ซาลาเปาแล้ว ต่อไปก็ทูบเลยสิ ไม่ใช่มันทูบอยู่ไหนอีก มีในชั้นอุ้ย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  โอ้มันจับต่อหน้ากูเลย อุ้ยนี่ไง กุญแจ อุ้ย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 มันเห็นมันเห็นมันเห็น โอ้โหใจสั่นหน้าแดง เหงื่อแต่แข็งท่วมตัว อะไรไปเลย เอา โอเคตู้นี้ อะไรอะ รูปอะไร ไม่ต้องการ สิ่งที่กูต้องการคือธูปเว้ย นี่ธูปมันอยู่ในนี้ เนี่ยธูปมันอยู่ในนี้ แจอยู่ไหน แจ อุ้ยนั่นไง เจอแล้วอุ้ย เจอแล้วกูเจอแล้วเจอธูปแล้ว หรือเปล่า นี่กูเจอละกูเจอละ อุ้ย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 
ช้าก่อน หากใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของรางวัลต่างๆ สุ่ม ID เกม สุ่ม Wallet เราขอแนะนำเว็บนี้เลย bedzone.net อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการสมัครสมาชิก สามารถสมัครด้วย Facebook หรือจะสมัครผ่านตัวเว็บก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสมัครผ่านตัวเว็บให้ดูนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่0เครดิตนะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ เราจะเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับผมทำตามภาพเลยนะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเปิดแอป wallet ก่อนนะครับผม ขั้นตอนที่ 2 กดตรงซองของขวัญนะครับ ขั้นตอนที่ 3 กรอกจำนวนเงิน แล้วกรอกตามตัวอย่างเลยนะครับผม ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มยืนยันนะครับ ขั้นตอนที่ 5 คัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลแล้วกันนะครับ ก็มีเกมมากมายเลยนะครับ สุ่ม Roblox สุ่มเพชร Free Fire สุ่ม ID สุด rare แล้วก็สุ่ม wallet คูณ2เฮ้ย wallet คูณ2เลยเหรอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่ม wallet คูณ2แล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มเลย โอ้โห เราได้1 ถึง 9 เครดิต โอเค ไปต่อกันเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เราได้100 wallet ครับทุกคน ตอนนี้มันคูณ2แสดงว่าผมก็ได้200สิ สุ่มต่อเลยละกัน เฮ้ย โอ้โห ได้10เครดิต เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาต่อเลยละกัน เฮ้ย เฮ้ย 300 wallet ว่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห100โอเคครับทุกคนผมคิดว่าผมพอแล้ว ผมติดต่อเพจเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วแอดมินจะทำการจัดการให้เราเลยนะครับ แล้วเราก็ส่งเบอร์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เพียงเท่านี้เงินก็จะเข้า wallet เราอย่างง่ายดายเลยนะครับผม เข้าไปสุ่มกันได้เลยนะครับผมที่เว็บ bestzone.net เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้โหแม่งเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยเหรอ โอ้โหแม่ง
เจนนี่ผมเอง
จังหวะนี้แหละเราต้องไปเอาไปสิไปสิไปไป รอดได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย เกือบไม่ทันละ โอเคกูได้ธูปมาละธูปหนึ่งดอกตามสเต็ป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทำอะไรอ่ะ มันเดินเหรอ โอ้เชิด โอ้ชิตเลสโซน กูเลสโซนลง ทำอะไรวะอุ้ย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  โอ้ ชิบหายแล้ว ทำอะไร เฮ้ยกูจะไปเลี้ยงมึงนะเนี่ย อะไรเฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูอยู่นี่ ชิบหายแล้วออกทางหน้าต่างได้ปะ ชิบหายแล้วกูจะออกยังไงล่ะ มีรูตรงนี้โอ้นี่ไง ต้องหา นี่ไงประแจเจอแล้ว ประแจไขเลย เอากูคิดว่าไข่ ที่ไหนได้งัดออก โอเคกูไม่ได้โง่อุ้ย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 อย่าอย่าอย่า อย่าอย่ามองอย่างนั้นสายตาเธอไม่แคร์เลย อุ้ยรอดไปทางนี้ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวดูก่อน มันให้มันส่องมันมาปุ๊บเราจะวิ่งเลยนะทุกคน พร้อมโกยนะเดี๋ยวส่องไปทางนู้นแรงๆไปทางนู้นก่อน พร้อมนะ3 2วิ่ง วิ่ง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  จังหวะนี้แหละ ว้าว อุ้ย เฮ้ย ไปกินซาลาเปามันน้อยๆ ประมาณนั้นเลย เย้บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าได้เจอกันอีกเลย เจนไปไหนเหรอ เจนอยู่ที่นี่จริงๆเราต้องตามหาเธอให้พบ ใช่มันเพิ่งรู้เหรอ เมื่อกี้เห็นอะไรเหลี่ยมๆอะตรงเนี้ยสงสัยขาโต๊ะ วิ่งสิเจนรอเราอยู่ มีใครอะ ตัวอะไรวะนะกุมารทอง เอาชิบหายแล้ว มันตันอะ ไปตรงไหนวะอ๋อมันไม่ได้ตัน แค่มึงไปไม่เป็น กระดาษอะไรอะ น่าจะเป็นจดหมายของเจน ชิบหายแล้ว ประตูตันทุยประตูมันล็อกน่ะ นี่มันอะไรวะเนี่ยอพาร์ตเมนต์หรือไง อุ้ยมาโผล่บ้านเราไหนวะมืดตึบเลย
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
กลับมาที่บ้านอีกแล้วใช่
แต่เจนอยู่ที่นั่น เราต้องพาเธอกลับมา
เราต้องพาเธอกลับมา เราต้องกลับไปช่วยเจนกลับไปที่เดิมสิ เอาไม่ได้แล้ว เฮ้ยเหี้ย ตลกเหรอให้กูเจอกันนะ จำสแกร์ให้เลย เฮ้ย สัตว์ขนลุกขนลุก หนาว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 แม่ มันต้องไปไหนวะ เฮ้ย เอาอะไรเป็นอะไรไอติมเป็นอะไร ตลก แสบน้ำเจ็บ บรรยากาศมันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน ไม่มีใครโทรมา เหงาจุง มุกอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทรทัศน์93 92 87คืออะไรวะ อะไรอ่ะ เอ้ยมันนับถอยหลังว่ะ รู้สึกใจคอไม่ดีเลย เสียงโทรศัพท์วะ อยู่ไหนวะ อยู่ด้านล่างเหรอ โอ้โหโทรศัพท์แม่งโคตรดังเลย สายเข้าวะ หุย คิดว่าประตูเซเว่น ปิดไม่ต้องปิดให้กูกูปิดเอง นี่อะไรอ่ะ แน่นอนว่าวันนี้ เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ไม่พิเศษเลย ความตั้งใจของเขา ทำให้รู้สึกอบอุ่นมากเลยล่ะ น่าจะเป็นความรู้สึกของไอติมนะ เอ๊ะใครมันวิ่งวะ ขนลุกไปหมดละ กุมารทองหรือเปล่า มีเลือดด้วยเฮีย เสียงอะไรอ่ะ ก็แก๊กอุ๊ย ยังไงห้องเปิดแล้ว เดฟ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มันจะมีอะไรเลยเออมันไม่มีอะไรอ่ะเอ้า อุ้ย เชี่ยติมไม่เชื่อน้องมึงได้ไงวะ ไม่เชื่อเลือดสาดเลย อุ้ย ควันไอ้ควันมาไอ้สัตว์ <laughs> โอ้โหเลือด พาราตีบ่นี่ เฮ้ยเชี่ยเอ้ย โอเคเป็นไงกันบ้างถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะสำหรับ part นี้เนี่ย เราสนุกกันพอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า